เจเจตรินเล่นมุกเพลงมือที่สามกลางคอนเสิร์ต ทัช ณ ตะกั่วทุ่งถึงขั้นเลิ่กลั่กบนเวที คนดูยังอึ้งกันทั้งฮอลล์คึกคักกันทั่วหน้าและเป็นวันที่หลายคนรอคอยสำหรับงานแกรมมี่ RSCONCERTS ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองค่ายรวมตัวกัน โดยมีศิลปินจำนวนมากทั้งค่ายแกรมมี่และ RS ไปรวมตัวขึ้นเวทีด้วยกัน โดยในงานคอนเสิร์ตได้จับสองตัวพ่อเท้าไฟประชันบนเวทีเดียวกัน ซึ่งหนุ่มสุดฮอตยุค 90 อย่างเจ เจตรินและทัช ณ ตะกั่วทุ่งร้องเพลงร่วมกัน เรียกได้ว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากๆ ในช่วงหนึ่งของการแสดงก่อนที่จะเริ่มร้องเพลง ทางด้านเจเจตรินเล่นมุกมือที่สามในคอนเสิร์ตทัช ณ ตะกั่วทุ่งเลิ่กลั่กกลางเวที โดยทางด้านทัช ณ ตะกั่วทุ่งได้เล่าบนเวทีว่าทักไปหาพี่เจ บอกช่วยซ้อมเพลงมือที่สามหน่อยนะ ทางด้านเจเจตรินตอบกลับว่าผมก็ไปซ้อมตลอดเวลามันโดนใจผมครับ ขับรถก็ซ้อมกินข้าวก็ซ้อม ขนาดอาบน้ำก็ซ้อมมือที่สามทำเอาเสียงกรี๊ดสนั่นฮอล